สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ อะไรในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ หยิบได้สามตัว ตัวอักษรนี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ V G H นะคะ หลุดเฟรม หลุดเฟรม ขยับนิดนึงเนาะ โอเค ขอเช็คพลังงานของคุณหน่อย ช่วงนี้คุณเป็นยังไง หอ เศร้าแสเสียใจ กำลังมองอดีต มีความลังเล มีความ อืม เธอ เธอมันเลิศ เธอมันปัง เสียใจแต่เข้มแข็งมาก Oh my god The Empress เธอคือที่สุด ที่สุด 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 โห เก่งมากเลยอะ เจอเรื่องอะไรมาเราไม่รู้นะ แต่คือแบบว่า เจอปุ๊บแล้วคือเธอแข็งแรงเลยอะ มันอาจจะไม่ทันทีทันใดเนาะ แต่เป็น เป็นดั่งมนุษย์แม่นะคะ มนุษย์แม่ มนุษย์แม่ที่ เหมือนกับว่าพยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะ จะเหนื่อยจะหนักแค่ไหนก็ไม่บ่นไม่ท้อเนาะ เก็บความทุกข์ใจเอาไว้ พยายามสู้ต่อ พยายามไปต่อให้ได้ หรือ อาจจะ หมายถึงคนที่พยายามทำอะไรสักอย่างอะค่ะ แม้ว่าบางทีเหมือนแบบโหยโชคไม่เข้าข้างเลยอะไรอย่างนี้ อ่า ชีวิตคุณมันจะ แย่ยังไงก็ตามนะ แต่คือ คุณสู้มากเลยอะ ใจสู้สู้ ใจสู้สุดๆ ใจสู้จนต้องยอม ยอมจริงๆ เป็นคนที่ทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ไม่เหนื่อยไม่ท้อ มันก็คงจะท้อบ้างนะเนาะ แต่ก็ไม่ถอยนะคะ ยังไงก็จะไปต่อ แล้วคุณจะไปต่อได้จริงๆ อืม ถ้าสังเกตดีๆ สิ่งที่คุณเสียไปอ่ะ มันสูญเสียบางส่วนนะ แล้วถ้าสังเกตดีๆอีกเหมือนกันนะ มันมีสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่มากนะคะ เราไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ เช่นถ้าใครของหาย ทำธุรกิจพังเจ๊ง เอ่อ รายได้รายจ่ายตึงอะไรทำนองเนี้ย แต่ถ้าวันเนี้ย คุณไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ ยัง ยังอยู่กับเรายังฟังคลิปเราอยู่ที่บ้านนะ มันอาจจะตึงก็จริงแต่มันก็ยังแบบ ยังไปต่อได้อะ ก็ถือว่าดี หรือว่าสุขภาพยังดีอะ อันนี้คือโคตรดี แปลว่ายังไปทำงานได้ ไปหาเงินมาสู้ใหม่ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เราคิดว่าจริงๆคุณรู้แล้วแหละ จริงๆคุณเข้มแข็งกว่าเราอีกนะคะ เข้มแข็งกว่าเราเยอะเลย เราได้กำลังใจจากหน้าไพ่คุณมากเลย คือแบบ หืม สู้มากอะ สู้มากจริงๆ คนนี้ สู้จน สู้จนแทบจะไม่สนใจความทุกข์ของตัวเองเลยอะ หืม อะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ทำหมดนะคะ มาเรามาฟัง random ของเรากันว่าอะไรในตัวคุณที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจ แค่ไพ่ตัวตนเราก็เกรงใจแล้วนะ เอาจริง Page of Pentacles นะคะ Page of Pentacles ตามด้วย Oh my god Justice ฉันชอบมากเลยไพ่ใบนี้ ขึ้นทีไรใจฟูทุกที ตามด้วย โอ้เย้ Eight of Wands ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น นี่ไง เดินออกจากสิ่งที่มัน ไม่โอเคแล้วใช่ไหม ขอจบหน่อย อุ้ยเย่ โอ้โห อันนี้คือ double เลย Judgment นะคะ สวรรค์มาโปรด แสดงว่า ขอต่ออีกนิดนึงเนาะ ถ้า มันกำลังทุกข์ร้อนอะไรอยู่นะตอนเนี้ย แปลว่าดวงชะตากำลังจะพลิกเปลี่ยนผ่านแล้วแหละ เหมือนแบบ อืม มีคน มีคนพูดให้ฟังหรือเราอ่านมาจากตรงไหนสักที่หนึ่งเนี่ย คือ ชีวิตเวลามันจะดีนะ มันจะต้องทุกข์หนักๆก่อนนะ <laughs> หลายคนแบบขอมีความสุขเลยได้ไหม skip skip to the good part อะไรอย่างนี้ ขอไปแบบจุดที่ดีเลยได้ไหม ไม่อยากอยู่ใน ในโหมดแบบว่าโหมดต้องทุกข์ก่อน แต่เหมือนกับว่า อืม ก็ไม่ใช่ว่าไม่อนุญาต แต่ว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณต้อง ต้องรู้เรื่องเนี้ย ต้องสัมผัสอันเนี้ย หรือว่าเขาอาจจะแบบอยากให้คุณฟินจริงๆก็ได้นะ <laughs> ฉะนั้นก็เลยต้องผ่านความทุกข์นิดนึง ยังไงก็ต้องผ่าน แต่ถึงยังไงคุณก็ผ่านได้อยู่แล้วอะ มัน มันเศร้าก็จริง มันอารมณ์ อารมณ์มัน มันไม่ได้เสียใจนะ อารมณ์มันเป็นอารมณ์เสียดาย ฉะนั้นถ้าเสียดายก็ กอดกอดเลยค่ะ กอดแน่นๆเลย เรารู้ว่าคุณผ่านไปได้แน่นอน เอาละ เรามาดูในเรื่องของ random ของเรากันนะคะ random เนี่ยพลังงานคล้ายกันมากเลย คือ เป็นคนที่มีความทรหดอดทนถึกอะ เสียได้นะ เสียได้ คือเสียได้นี่หมายความว่า คือถ้ามีอะไรต้องสูญเสียในชีวิตอะค่ะ คุณเป็นคนที่ เออ เสียก็เสีย จ่ายก็จ่าย เจ๊งก็เจ๊ง อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะ คุณไม่ ไม่โมโห ไม่เหวี่ยงใครเขาอะ เหมือนเป็นคนที่ยอมรับชะตากรรมชีวิตนะ อะไรจะเป็นยังไงก็ไม่โทษใคร เอ่อ และเวลาถ้ามันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ คืออย่างนี้ เวลามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นน่ะ คุณจะเก็บไว้กับตัว รับไว้ อืม ยอมรับไว้ รับ แบกเองได้แบก รับเองได้รับนะคะ ไม่เอาไปป้ายคนอื่น ไม่ทำให้คนอื่นทุกข์ร้อนใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ชีวิตโชคดีมีความสุขปุ๊บนะ โห แบ่งปันทันทีเลย ของดีที่คุณมีที่คุณได้ คุณจะให้คนอื่นทันที หัวใจของคุณนะ มันยิ่งกว่าคำว่ายุติธรรมซะอีกอะ มัน มันมากไปกว่านั้น เพราะ มันมีความเมตตาต่อคนอื่นสูงมาก แล้วก็มีความเมตตากับตัวเองด้วยนะ คือ เวลาคุณมีความทุกข์คุณก็จะไม่แบกจนแบบ ตัวเองไม่ไหวอะ คือทำเท่าที่ไหวเหมือนกัน รู้กำลังตัวเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนนะ กับเรื่องอะไรที่มันถูกต้องอะ คุณจะไวกับเรื่องนี้มาก การเงินเนี่ย ถ้าได้มาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง หรือว่า <laughs> อันนี้แอบแซวนิดนึง ใครถ้าทำผิดแล้วมา มาเปย์คุณมาง้อคุณนะ อย่าคิดว่าใช้วิธีนี้ได้ผลนะ อื้อหือ ปี๊ดหนักกว่าเดิม ไม่ชอบให้มาทำแบบนี้นะคะ เงินซื้อใจคุณไม่ได้ถ้าไม่มากพอ เอาไม่ใช่ <laughs> คือมันต้องมีความดี มันต้องมีความดี คือให้ก็รับแหละ แต่ว่า หายงอนหายโกรธอีกเรื่องนึงนะ อืม แต่อย่างที่บอกว่า คุณไม่ ไม่แลกศักดิ์ศรีกับตัวเอง หรือว่าความศรัทธากับตัวเองด้วย ด้วยของนอกกาย เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้ามันเป็นความรู้สึกทางใจอะ ถึงไหนถึงกัน อืม ไม่ อืม ไม่ ไม่แคร์เรื่องทรัพย์สินภายนอกอะ ฉะนั้นคนจะกดดันคุณได้ยากมากเลย ใครจะมาเล่นเกม ใครจะมาแกล้งคุณอะ มันจะมีผลกระทบกับใจคุณน้อยน้อย เพราะคุณไม่ได้สนใจสิ่งของที่คนอื่นเขาสนใจ คุณสนใจแล้วก็ศรัทธาเรื่องที่อยู่ภายใน แล้วก็ให้ความสำคัญกับความดีตรงนั้นมากกว่า เหมือนกับว่า เอ่อ คุณก็ใช้ชีวิตทางโลกของคุณไปอะเนาะ แต่เหมือนคุณสะสมทรัพย์สมบัติภายในอะ อืม ทรัพย์ภายนอกก็สะสมนะ แต่ภายในขยันยิ่งกว่า อืม ทำงานกับพลังงานตัวเองเยอะนะคะ ทำงานแบบ เยอะมากเลย อันนี้คือแบบเหมือนแบบเทพแห่งความยุติธรรมขึ้นประกบซ้ายขวาเลยอะ คุณจะไม่วอกแวก คุณจะไม่ทำอะไรที่แบบเสี่ยง หรือว่า ทำให้คุณตกไปอยู่ เอ่ ลำดับชั้นต่ำๆอ่ะหรือมีชีวิตที่ตกต่ำลงอ่ะอืม คุณจะพยายามหาทางให้ตัวเองไปในที่ที่ดีเสมอถึงแม้ว่าคือคุณเป็นคนนี้นะคือถ้าทางลัดอะไปแล้วทำร้ายคนอื่นอะ เอ่อ มันเร็วกว่าก็จริงพวก shortcut อะเร็วกว่าก็จริงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีการทำร้ายหรือว่ามันมีความไม่สบายใจมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นนะไม่เอาเลยยอมเดินไกลก็ได้นะคะยอมเดินเหนื่อยหน่อยก็ได้ เพราะรู้ว่ายังไงอะกำลังใจคุณดีอะคุณจะเดินไปถึงตรงนั้นอืม นี่แหละคนอื่นเขาก็เลยก็ต้องเกรงใจใช่ไหมเพราะคุณทำอะไรตรงไปตรงมานะคะมีความซื่อสัตย์ มีความจริงใจ จริงใจมากๆจริงใจชนิดที่ว่า ถ้าไม่ดีก็ ก็ฟาดเหมือนกันคือฟาดไม่ใช่ไปฟาดเขานะแต่หมายความว่าแบบ ให้รู้เหมือนกันว่าเข้ามาไม่ได้นะคะคุณคุณไม่ยอมนะคุณไม่ไม่อยากเอ่อ มีความเกี่ยวข้องมีความผูกพันอะไรกับ มันที่มันแบบ เข้ามาแล้วทำให้คุณปั่นป่วนหัวใจอ่ะอืม คือคุณก็พยายามรักษาอยู่ในเส้นทางของตัวเองอยู่แล้วเนาะพยายามเดินอยู่ในที่ที่มันถูกต้องและดีงามนะคะ จังหวะชีวิตของคุณอ่ะมันก็จะบางทีมันก็ล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่เชื่อไหม บางทีไอ้ที่ลกลุมลกลุม เอาใหม่ล้มลุกคลุกคลานเนาะอืมมันก็ทำให้คุณเติบโตอ่ะ คนอื่นที่เขาแบบ พวกที่ชอบต่อว่าคุณนะพวกที่ชอบแซะกันแนะกันแหนคุณนะไปดูเหอะคนเหล่านี้ไม่ค่อยมีชีวิตอะไรที่ดีสักเท่าไหร่หรอก เหมือนเขาอิจฉาเนาะเหมือนเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยมาว่าคุณแทนแต่คุณเป็นคนที่ ลงมือลง ลงใจอะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองไงทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีความมั่นคงมากๆฉะนั้น เวลาคุณทำอะไรอะผลงานมันจะเป็นที่ประจักษ์มันจะแบบ เห็นน่ะเห็นชัดเห็นตาแตกอะอืม แม้แต่แบบ เทพยังต้องมองลงมานะคะเวลาที่แบบคุณทำงานอะเนาะเพราะว่าคุณทำด้วยความ อืมตั้งใจจริงๆอะแล้วก็ไม่ใช่พวกที่ คนที่แบบขอขอทั้งวันขออยู่นั่นแต่ไม่ลงมือลงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยของคุณจะมีความน่าเอ็นดูน่าน่าให้ซะมากกว่าเพราะแบบ ลงมือทำหนักหน่วงนะคะขอไม่ค่อยขอหรอกไม่ค่อยพูดไม่ค่อย อะไรกับใคร อืมเรารู้สึกว่าลึกๆแล้วคุณเป็นคนเชื่อเนาะอาจจะเชื่อในเรื่องของพลังงานอาจจะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะเป็นคนที่มีความเชื่ออยู่ในใจเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้ชีวิตเลื่อนลอยฉะนั้น เอ่อพอมีความเชื่อค่ะคุณก็จะเดินชีวิตของคุณไปตามนั้นแหละเหมือนคุณเชื่อในหลักเวรกรรมใช่ไหมกรรมดีทำดีได้ดีคุณก็จะรักษาจิตใจดูแลตัวเองของคุณต่อไปให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้แล้วก็จะเดินได้นะคะ อืม คุณเป็นคนที่ไม่ไม่จมอยู่กับความทุกข์นานนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน ฉะนั้นคุณก็จะไม่ค่อยแคร์พวกคนที่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะ ถ้าจะคิดว่าตัวเองสำคัญอะไรนักหนานะคิดผิดมากๆนะคะ คุณไม่ค่อยให้ค่ากับ คนที่แบบจอมปลอมอ่ะ อืม ถ้าเป็นคนดีคุณจะเกรงใจ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีความดีมาแล้วมาแบบว่า มาเบ่งใส่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ คงจะไม่ได้บอกเขาหรอกว่าไม่ชอบ แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ให้ค่าเขาตรงนั้นนะคะ ไม่มีใครสามารถแบบ ทำให้คุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะยกเว้นความดีเท่านั้นนะ ถ้าคนไหนดีมากๆนะโหพลังงานของคุณจะแบบพุ่งเข้าใส่กันเลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ เป็นพลังงานไม่ดีอะเหมือนขั้วตรงข้ามอะเหมือนมันจะแบบผลักออกเนาะใช่ไหม <laughs> ถ้าเราพูดผิดแล้วมันกลับกันขออภัยเนาะ พยายามนึกถึงแม่เหล็กอยู่จำไม่ได้ว่าขั้วไหนที่มันดูดกันและขั้วไหนที่มันผลักกัน แต่ energy คุณเป็นแบบนั้น คุณจะดึงดูดเฉพาะเรื่องดีๆ คนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในจิตใจ อันไหนที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย คุณจะค่อยๆคัดออกไปเรื่อยๆ อาจจะนอยเสียใจอยู่พักนึง แต่เดี๋ยวจะมีกำลังใจแล้วก็จะไปต่อนะคะ ฉะนั้นด้วยความเข้มแข็งทั้งหมดทั้งมวลที่เราบอกเนี่ย มันก็เป็นเหมือนแบบเกราะคุ้มครองป้องกันเนาะ ทำให้แบบ ใครจะทำอะไรกับคุณนะต้องคิดดีๆนะ คิดเยอะๆด้วยนะคะ ทำดีไม่ดีเดี๋ยวเข้าตัวนะ บอกก่อน <laughs> ใครมาทำอ่ะ บางทีคุณไม่ได้ไปแช่งอะไรเขานะ ไม่ได้ไปพูดอะไรนะ เหมือนแบบ ความดีมันสะท้อนแรงมากอ่ะ อืม ก็เห็นเหมือนกันว่าชีวิตคนเหล่านั้นเป็นเช่นไรนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ Random คลิปนี้นะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลย หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย